ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ เอาวันนี้ขออนุญาตถ่ายคลิปเป็นแนวตั้งนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะหน้างานผมนะครับ ก็เลยต้องทำการถ่ายคลิปแนวตั้งนะครับ อ่า ผมอยากให้เพื่อนๆดูคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์สักนิดนึงนะครับ เป็น อ่าเตือนสติเราสักนิดนึงก็ไม่ใช่อะไรมากมายก็คือ การทำเครื่องแล้วดูเหมือนเครื่องไม่จบนะครับ ดูเหมือนเครื่องไม่จบนะครับ มีอาการเหมือนควันไหลนะครับ ทั้งๆที่ก็คว้านมาแล้วนะครับ ถอด อ่าลงมาเช็คก็ถอดแล้วฝาสูบก็เคลียร์จนหมดทุกชิ้นแล้วนะครับ ก็ยังมีอาการควันไหลนะครับ ควันไหลจะเกิดจากอะไรจะเป็นเพราะอะไรทำไมถึงเอาเรื่องนี้มาพูดนะครับ เดี๋ยวผมอยากให้เพื่อนๆดูจนจบคลิปนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆ ถ้ากรณีคำว่าควันไหลส่วนมากเราจะมองไปที่กระบอกสูบลูกสูบแหวนหรือว่าในส่วนของอ่าซีลวาล์วบูชขาวาล์วนะครับ แต่ถ้าเป็นกระบอกสูบอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ มีแสงลอดแหวนนะครับ โอกาสที่จะควันมีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพื่อนๆแบบนี้แก้ไม่หายนะครับเพื่อนๆแต่เคสที่ผมจะเล่าในวันนี้ก็คืออ่าไปคว้านมาแล้วนะครับ อ่าปรากฏว่าประกอบเข้าไปมีควันออกท่อไอเสียนะครับเพื่อนๆ นะครับ แล้วก็ อ่า ในเมื่อมีควันไหลนะครับ ก็ถอดลงมาทำการตรวจเช็คอีกรอบนึง เอ๊ะก็คว้านมาไม่ดีหรือเปล่า ปากแหวนห่างหรือเปล่า เราจัดแหวนผิดพลาดหรือเปล่า นะครับ อ่า แหวนเลื่อนมาตรงกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็ได้ทำการถอดลงมา อ่าเช็ค อ่าชุดบนว่าง่ายๆชุดบนนะครับ เสือสูบลูกสูบแหวนกระบอกสูบเช็ครายละเอียดอย่างดี นะครับ ไม่มีจุดผิดพลาดเลย นะครับ ไม่มีจุดผิดพลาดเลยนะครับ ในส่วนของ อ่าชุดฝาสูบนะครับเพื่อนๆ อ่าซีลวาล์วก็เป็นของแท้เบิกศูนย์นะครับ แท้จริงๆนะ มันมีแท้จริงกับแท้หลอกแท้ซองนะครับเพื่อนๆ อันนี้แท้เบิกศูนย์จริงๆนะครับ อ่า ซีลก็เบิก บูชขาวาล์วก็เปลี่ยนใหม่ วาล์วก็เปลี่ยนใหม่ของแท้ แต่ควันดันไหลนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า นะครับ ควันดันไหลนะครับ ไม่รู้จะแก้ยังไงถอดขึ้นถอดลงนะครับเพื่อนๆ แต่ทีนี้นะครับ ผมก็อ่าเริ่มไล่ทีละจุดทีละจุดนะครับเพื่อนๆ ผมอยากให้เพื่อนๆดูเคสนี้ นะครับ ดูเคสนี้ไว้เป็นตัวอย่างด้วยนะครับ อ่าหลังจากที่ประกอบเครื่องขึ้นไปเป็นรอบสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ นะครับ หลังจากที่ประกอบขึ้นไปเป็นรอบสุดท้าย นะครับ ก็ได้ทำการถอดท่อไอเสียออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องใส่ท่อไอเสียสตาร์ทเลย เอาแบบนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ ควันก็ไม่ไหล ควันก็ไม่มีนะครับ ถอดไปถอดมานะครับ อ้าว ทีนี้พอใส่ท่อไอเสียเข้ามันก็ควันอีกเหมือนเดิม ทั้งๆที่ท่อไอเสียก็แห้ง ท่อไอเสียก็แห้งครับเพื่อนๆ แห้งแบบ อ่า ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ แห้งสนิทเลยไม่มีเขม่าเลยในท่อไอเสียนะครับเพื่อนๆ แห้งสนิทเลย นะครับ อ้าว แต่ว่าควันไหลนะครับเพื่อนๆ นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดูคลิปในขณะนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ เห็นไหมนะครับ อันนี้ควันไหลนะครับ ที่ควันมาจากไหนทั้งๆที่ท่อไอเสียก็แห้งนะครับเพื่อนๆ นะครับ ท่อไอเสียก็แห้งนะครับ เนี่ยควันไหลแบบนี้เลย นะครับ มันเป็นไปได้ยังไงเราก็คว้านเราก็ทำอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ไอ้ปัญหาควันไหลเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะมาดูท่อนนี้นะครับเพื่อนๆ ท่อนนี้นะครับ ท่อนข้อต่อตรงนี้นะครับ ที่เขาตัดมานะครับเพื่อนๆ อ่า แน่นอนล่ะนะครับ ควันไม่ออกจากเสื้อสูบมาก็จริงครับเพื่อนๆ ควัน จากฝาสูบไม่มีควันออกครับ ทีนี้ก็ใส่ท่อเสียท่อนหน้าเข้าไปนะครับ เพราะว่าเขาตัดตัดครึ่งท่อนมานะครับเขาตัดครึ่งท่อนมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ พอเรามาเช็คตรงนี้นะครับเพื่อนๆมาเช็คตรงนี้ เอ๊ะก็ไม่มีควันนะ ก็ไม่มีควันนะเพื่อนๆนะครับ ก็ไม่มีควัน อ่ะก็เราก็เลยลองทำการสตาร์ทแช่ไว้ให้ท่อเสียร้อน ก็ไม่มีควันออกนะครับ นะครับ ตรงนี้ไม่มีควันออกเลยนะครับ ตรงข้อต่อท่อเสียเนี่ยนะครับ อ่าท่อเสียก็แห้ง เราดูก็รู้ครับ ถ้าสีท่อเสียเป็นแบบนี้ยังไงท่อเสียร้อนจัดจนแห้งอยู่แล้ว นะครับ ดูสีท่อก็รู้นะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าไอ้ตระกูลสปาร์คนาโนนี่ท่อเสียเขาร้อนอยู่แล้วนะครับ หน้าร้อนนี่อย่าขับไปใกล้ฟางก็แล้วกันนะครับ ฟางแห้งหญ้าแห้งมีโอกาสติดไฟได้สูงนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าแคตตาไลติกเขายัดมาเยอะซะเหลือเกินไอ้ท่อไอเสียนะครับ ร้อนจัดเลยนะครับ แล้วก็ท่อไอเสียมักจะผุด้วยไอ้ท่อร้อนๆเนี่ยนะครับ อ่ะนะครับ ในเมื่อเราทำเครื่องเราก็อยากให้ อยากให้รถมันไม่มีควันไหลเลยใช่ไหม นะครับ ทีนี้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ พอผมสอด นะครับ พอผมใส่ท่อไอเสียตัวท้ายเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับ ให้ดูอีกหนึ่งรอบเลยนะครับ มันจะมีอาการควันออกนะครับ จะมีอาการควันออกนะครับ ทั้งๆที่ท่อไอเสียแห้งแห้งสนิทเลย นะครับเพื่อนๆเอามือไปแหย่ท่อไอเสียเนี่ยนะครับ รับรองว่าไม่มีเขม่าติดปลายนิ้วแม้แต่นิดเดียว นะครับท่อไอเสียแห้งขนาดเลยนั้นเลยนะครับ ไม่มีเขม่าดำด้วย นะครับ ไม่มีความชื้นภายในท่อไอเสียนะครับ แต่ว่าควัน อ่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผม ถอดเครื่องอ่าถอดชุดบนนั่นแหละถอดขึ้นถอดลงถอดขึ้นถอดลงเพื่อหาสาเหตุนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อหาสาเหตุนะครับ อ่ารอสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้ควันเพื่อให้ท่อไอเสียร้อนๆสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า ก็คือถ้าช่วงจังหวะที่ร้อนนะครับ ช่วงจังหวะอ่าช่วงจังหวะที่ ควันนะครับ จะเป็นช่วงอ่าอากาศเย็นๆชื้นๆนะครับเพื่อนๆเย็นๆชื้นๆนะครับ อ่าต่อให้ติดเครื่อง ติดเครื่องแล้วนะครับ กลางวันแสกๆเราดับเครื่องไว้นะครับ สักพักหนึ่ง สักสามสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งเรามาสตาร์ทก็จะเป็นควันออกแบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ตลอดนะครับ ทีนี้เราก็ไม่กล้าส่งงานไง นะครับ เป็นพี่เป็นเพื่อนๆพี่น้องจะกล้าส่งงานไหมถ้าควันออกแบบนี้ นะครับ ถ้าควันออกแบบนี้ ผมว่าเป็นใครก็ไม่กล้าส่งงานนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นเคสแบบนี้นะครับ เครื่องดีควันมาดีฝาสูบดีวาล์วดีดีทุกอย่างนะครับ ควันไม่ออกมาจากฝาสูบนะครับ จากท่อไอเสียท่อนแรกก็ไม่ออกนะครับ ทีนี้พอเรามาสอดท่อไอเสียท่อนหลังเข้าไป กลายเป็นควันออกทั้งทั้งที่ ท่อไอเสียก็แห้งสนิทนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับสาเหตุที่มันเกิดนะครับ มันเกิดได้จากนะครับ โดยปกติแล้ว ท่อไอเสียรุ่นนี้นะครับ เขาไม่ได้มีข้อต่อตรงกลาง นะครับท่อไอเสียไม่ได้มีข้อต่อตรงกลางนะครับ เขาไปตัดมาแล้วก็สวมกันไว้เฉยๆโดยไม่มีปะเก็น นะครับ โดยไม่ได้เชื่อมนะครับ ไม่ได้เชื่อมข้อต่อไอ้ท่อไอเสียตรงใต้ขาตั้งไอ้ตรงใต้คันสตาร์ทนะครับทำให้เวลาเราเร่งเครื่องนะครับ เกิดสุญญากาศภายในนะครับ ย้ำนะครับ รถไม่มีข้อต่อท่อไอเสียนะครับ หรือท่อไอเสียแตกท่อไอเสียทะลุนะครับ เวลาเราติดเครื่องนะครับเร่งแรงๆจะเกิดสุญญากาศภายในนะครับ จะเกิดการดูดความชื้น นะครับ ดูดความชื้นจากภายนอกเข้าไปในท่อไอเสียนะครับ ทีนี้ ร้อนบวกน้ำนะครับ ร้อนบวกเย็นบวกความชื้นนี่แหละนะครับทำให้เกิดเป็นกลุ่มควันขาวออกมานะครับ อันนี้แหละนะครับ เป็นสาเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับ ที่ทำให้ผมงงๆซาวๆอยู่นี่ นะครับ เนี่ยนะครับ ท่อไอเสียเขาก็แห้งนะครับ ถ้ารถท่อไอเสียเปียกจากเครื่องหลวมมันไม่ไม่ใช่แบบนี้ นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่านะครับอันนี้ นะครับก็มาเล่าเป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่าท่อไอเสียที่แตกที่ทะลุข้อต่อไม่แน่นนะครับ มีโอกาสทำให้เกิดกลุ่มควันอย่างนี้ได้นะครับ ครับเพื่อนๆผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดเหมือนผมนะครับสำหรับการทำงานในลักษณะแบบนี้ นะครับ จริงๆแล้ว นะครับรถคันนี้ น้ำมันเครื่องแห้งนะครับ น้ำมันเครื่องแห้ง ไม่รู้แห้งแบบไหนนะครับ ลืมเติมหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าท่อไอเสียเขาแห้งแห้งอยู่แล้วนะครับ ถ้าถ้ารถเครื่องหลวมท่อไอเสียจะเปียกนะครับ เพื่อนๆแต่เคสนี้ท่อไอเสียแห้งมาน้ำมันเครื่องแห้ง ก็เลยทำการคว้านนะครับ คว้านมาก็มีอาการควันออกท่อไอเสียนะครับ ถอดขึ้นถอดลงถอดเช็คเรียบร้อยนะครับ เสือสูบลูกสูบแหวนฝาสูบซีลวาล์ว ก้านวาล์วนะครับ ดีหมดแต่ควันไหลนะครับ ทีนี้ก็มาถอดท่อไอเสียออกสตาร์ท ควันไม่ไหล นะครับ ควันก็ไม่ได้ไหลออกจากฝาสูบนะครับ อ่ะนะครับ พอมาใส่ท่อไอเสียท่อนหลังเข้าไปนะครับ เกิดการควันไหล เกิดมีอาการควันไหลนะครับ เพราะว่าเดิมทีรถตัวนี้รถรุ่นนี้นะครับสปาร์คนาโนท่อไอเสียจะเป็นท่อนเดียว นะครับ ไม่ได้เป็นสองท่อนนะครับ ไม่ได้เป็นสองท่อนเหมือน เหมือนในสปาร์ค X นะครับเพื่อนๆเหมือนสปาร์ค X สปาร์ค Z ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นท่อเสียท่อนเดียวแต่เขาตัด เขาตัดแล้วก็สวมมาไงนะครับเพื่อนๆทีนี้เวลาเราเร่งเครื่องนะครับ มันเกิดเกิดความชื้นอ่าความชื้นจากภายนอกนะครับ เกิดสุญญากาศอยู่ภายในดูดความชื้นเข้าไปภายในท่อไอเสียนะครับทำให้ร้อนกับเย็นตัดกันเกิดเป็นกลุ่มควันนะครับ แล้วทีนี้ไอ้รถคันนี้ นะครับ ดันมาทำรถในช่วงหน้าฝนในช่วงฝนตกนะครับ ในช่วงอากาศชื้นๆนะครับ ยิ่งชื้นเท่าไหร่นะครับ ยิ่งควันเยอะนะครับ โอ้โหทำให้ถอดขึ้นถอดลงเป็นว่าเล่นเลยนะครับเพื่อนๆเอานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ อาจะได้ไม่ผิดพลาดเหมือนผมก็เลยเอาประสบการณ์ตรงนี้มาเล่า ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับเอานะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็ ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับ หัดทำเกษตรยามว่างก็เป็น YouTube ช่องที่สองของผมเองนะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆครับ